นี่ครับ เจอเห็ดระโงกขาวสี่ดอกงามๆ นี่ โห ดอกโคตรใหญ่อะ ครับ วันนี้เข้าป่าหาเห็ด นี่ นี่ นี่ครับ งามๆ เลย เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา เพราะผมคือมานะจัง หากินง่ายๆ แบบวิถีชาวบ้าน
ปิดท้ายด้วยนะครับ ขาดไม่ได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับ วันนี้จะไปหาเห็ดครับ นี่เตรียมย่ามแล้ว ไปขึ้นเขาหาเห็ดครับ นี่ครับ เจอเห็ดระโงกขาวสี่ดอกงามๆ นี่ โห ดอกโคตรใหญ่อะ ครับ วันนี้เข้าป่าหาเห็ด นี่ นี่ นี่ครับ งามๆ เลย ไปเลย ไปหาต่อครับ ครับนี่เจอเห็ดระโงกสองดอก ระโงกเหลือง งามๆ เลย ครับนี่เจอเห็ดระโงกขาวบานดอก โอ้ย ดอกอย่างใหญ่อะ เอาไปซุป เอาไปซุป ตัดดอกก่อนครับ โอ้ย ดอกเละเลย หาไข่ก่อน มีไข่ไหมเนี่ย ไข่ไม่มีอะ ไปหาต่อ ครับ มาดูผลงานวันนี้ครับ พอได้แกงครับ เห็ดระโงกเหลือง ระโงกขาว เห็ดผึ้งแดงนี่ไม่ได้ถ่ายนะครับ วันนี้มาปิดคลิปอยู่บ้านครับ ฝนมันจะตก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หาทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ